DeepSeek สตาร์ทอัพจากจีนที่เขย่าวงการ เอ ไอ และหุ้นเทคสหรัฐ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา DeepSeek สตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ จากจีน เปิดตัว DeepSeek อาร์ วัน โมเดล เอ ไอ ใหม่ล่าสุด และไม่นานแอป DeepSeek ก็พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบน App Store แซงหน้า ChatGPT ของ OpenAI ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการเทค รวมถึงในซิลิคอนวัลเลย์หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของอุตสาหกรรม เอ ไอ และการนำของสหรัฐในอุตสาหกรรมนี้ เพราะอะไรถึงน่ากังวล ต้องบอกเลยนะคะว่าโมเดล DeepSeek อาร์ วัน ได้รับการออกแบบให้เป็น Open Source ที่ใช้งานได้ง่ายและมีต้นทุนต่ำ ซึ่งทำให้ผู้พัฒนาสามารถสร้างโปรเจกต์หรือพัฒนาทักษะต่างๆ ได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าค่าเข้าถึง เอ พี ไอ ของ DeepSeek ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง OpenAI อย่างเห็นได้ชัด โดยค่าใช้จ่ายในการฝึกฝนโมเดล อาร์ วัน อยู่ที่ประมาณ ห้าล้านหกแสนดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแตกต่างจากบริษัทสหรัฐส่วนใหญ่ที่ใช้เงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ในการฝึกฝนโมเดลของพวกเขา การเกิดขึ้นของ DeepSeek ยังมาจากประเด็นที่จีน ถูกจำกัดการเข้าถึงชิปรุ่นใหม่จากสหรัฐ ยิ่งทำให้เกิดแรงผลักดันในนวัตกรรมด้าน เอ ไอ ต้นทุนต่ำ นักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan มองว่าแม้การลดต้นทุนในการพัฒนา เอ ไอ เป็นความท้าทาย แต่ในระยะยาวอาจเกิดความสมดุลระหว่างต้นทุน และความต้องการที่สูงขึ้น บริษัทในสหรัฐอาจต้องเรียนรู้จาก DeepSeek เพื่อพัฒนาระบบ เอ ไอ ต้นทุนต่ำ เบื้องหลังความสำเร็จของ DeepSeek อาร์ วัน ได้รับการสนับสนุนจาก High-Flyer บริษัทของจีน โดยใช้งบประมาณที่จำกัด แต่ยังสามารถสร้างโมเดล เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูง แม้จะพึ่งพา จี พี ยู เอช หนึ่งร้อย ของ NVIDIA เพียงแค่ ห้าหมื่น ตัว ซึ่งเป็นรุ่นเก่ากว่าซีรีส์ล่าสุด การเปิดตัว DeepSeek อาร์ วัน ไม่ได้มีผลกับแค่วงการ เอ ไอ เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้น โดยเฉพาะหุ้นของ NVIDIA ล่าสุดหุ้นร่วงลงอย่างหนักถึง สิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ทำให้มูลค่าหุ้นหายไปกว่า สิบหก ล้านล้านบาท จากการที่นักลงทุนเริ่มกังวลว่าความต้องการ จี พี ยู ระดับสูงจาก NVIDIA อาจลดลง เนื่องจากนักพัฒนาหันไปใช้ฮาร์ดแวร์ที่มีต้นทุนต่ำกว่าจาก DeepSeek แทน และมีโอกาสที่ DeepSeek จะสามารถทำงานได้ดีกว่า ChatGPT ของ OpenAI โดยเฉพาะการประมวลผลทางคณิตศาสตร์ แม้ว่า DeepSeek จะมาจากจีนและมีต้นทุนต่ำกว่า ChatGPT แต่สามารถแข่งขันได้อย่างน่าทึ่ง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ สามารถพัฒนาได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล และความสำเร็จนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการ เอ ไอ ซึ่งจะพลิกโฉมการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ในอนาคต